เหี้ยโคตรเอา
ตาเบอร์สตีต่อ หวอต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้คิดต่อคง
ได้ละ
ดูดแล้วดูดแล้ว
โอ้โห โคตรเอาอะครับทุกคน
สวัสดีครับ
เออตัวนี้ก็ได้
แล้วสวย ตายสอง
ไปไหนไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาผมให้ได้แหละ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
An ally has been defeated.
คอมโบนี่ทุกตัวเลยว่ะ แก๊กเนี่ย คือให้แต่ดึงโดนอะ
An enemy has been defeated.
ข้อไม่ใช่ความขี้เกียจ
You have defeated an enemy.
ในสนามรบ หากเจ้า
An ally has been defeated. An enemy has been
โอ้โดนว่ะ
Double kill.
ไปกิน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
เอาล่างเลยจ้ะเอาล่างเลยดีกว่า
ช่วยดู เวเรส
โอ้มาอย่างรวดเร็ว
An ally has been defeated. You have been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เอ้ยลำไปฝั่งเฉยเนี่ยคงข่อยวะลำใส่เลยก็ได้นะ
Enemy ultimate. Enemy double kill. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
มาจังหวะผมได้ละ จังหวะผมได้ละผมได้ละจังหวะผมได้ละ
Ultimate.
ไป
รวมตัว Shut down.
จังหวะผมได้ละ
ตาเบอร์สตีต่อ หวอต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้คิดต่อคง
An ally has been defeated.
ได้ละจังหวะผมได้ละไอ้หนุ่ม
Ultimate.
ป้องก่อน
Your team has destroyed a tower.
ถอย กำลังไป กลับบ้านเดี๋ยวนี้ เคลียร์คริปเลนมังกรที
เลียถอยเลยครับ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
An enemy has been defeated. Double kill.
โจมตี
Triple kill. Onslaught.
ก็คือตาย
ทางอาณาเขต
Enemy ultimate. Bloodbath.
โอ้โห คุณนายให้บลีดให้บลีดให้บลีด What What the f อย่างสวยอะครับ ทุกคน
โจมตี
สวยเกิน
เร็วขึ้น ดุดันขึ้น
ตาย
โจมตี
Legendary.
วู้ฮู้
ดาวกระจาย
ถอย
H P is low. Back to base.
กลางได้ปะ โอ้มันเกิดหมดแล้ววะ
กลับไปฮิวก่อนอย่าเพิ่งบวก
เกิดหมดแล้ววะ
เคลียร์คริปเลนมังกรที
โอ้พี่ว่าแต่พี่เก็บสี่ตัวนะเมื่อกี้ <laughs> วิ่งเฮ้ยพี่ว่าแต่พี่ว่าแต่พี่เก็บสี่ตัวนะเมื่อกี้
มาเดิน
นี่คิวเล่นคิวเล่นคิวเล่นเห็นปะเห็นปะ
คิวเลนคิวเลนจะเอาหลังนะ
เออเรียหลัง
แก้ก่อนก็ได้นะมา เอาเลยเอาเลยเปิดเลยเดี๋ยวผมเปิดเองมา เปิดแล้วเปิดแล้วมันพลิกไปแล้ว
ไป
ดูดแล้วดูดแล้ว
โอ้โห โคตรเอาอะครับทุกคน
Legendary.
สวัสดีครับ
โอ้โห
ผมโดนว่ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
สวย
แล้วคิวเลนอยู่ไหนอะ
Double kill.
ไอ้คิวคิวเลนอะเฮ้ยคิวเลนหายตัว
เป็นพุ่มพี่
เฮ้ยคิวเลนไปไหนวะไอ้หนุ่ม
เคลียร์คริปเลนมังกรที
คิวเลนไปไหนวะ
ได้นะเนี่ย
เหี้ย
โอ้ไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ยคิวเลนเกินไปคิวเลน
ฝากดูแล
หากเจ้า
ตายเรียบร้อยไปดิไอ้หนุ่มคิวเลนตายไปซะไอ้
Legendary.
ฝากดูแลด้วย
เย็ดแหมม
เงียบไปซะ
เคลียร์คริปเลนมังกรที
เงียบไปซะ
เคลียร์คริปเลนมังกรที
เอาเลยเลยเอาเอาเอาฟ้าเลยเอาฟ้าเลยฟ้าเอาฟ้าเลย
เคลียร์คริปเลนมังกรที
เออสวย
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำเลนให้เดี๋ยวพี่ทำเลนขึ้นมา
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
Your tower has been destroyed.
ทันวะ โอ้แม่งเลนเข้าแล้ว คุยจะเพไม่ได้นะจะได้ไฮไลท์นะทุกคน เกมนี้ห้ามแพ้เลยนะ
ดาวกระจาย
อย่าแพ้นะพอเถอะ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
Hayate พี่เล่นไม่ไม่เกิดอย่างนี้มานานแล้วนะนานมาก คือถ้าชนะก็
ใช่
รวมกันครับ ตอนนี้ต้องรวมแล้ว
ตำนานตำนาน ตำนาน
เอาหน่อยดิเอาหน่อยปิดแก๊กหน่อยปิดแก๊กหน่อยพี่
ตำนานฮายาเลยนะ
ผมล้วงนาตยาให้
วันนี้ คือถ้าถ้าชนะคือตำนานฮายาบอกเลยเกมนี้
โอ้โหมันแข็ง
An ally has been
โอ้โหมันแข็ง
มา
defeated.
ตายไส้หนุ่ม
ตายสองไม่ตายสวยพี่นายเออ
เออ วู้ฮู้
นี่เดียวนี่เดียวนี่เดียวเดียวตายสองแล้วตายสองแล้วตายสองแล้วพี่ จบได้จบได้จบได้ฮัลโหล
คิวเลนคิวเลนคิวเลน
ตายสองแล้วนะ
เออ
ขึ้นบ้านเลยพี่ขึ้นบ้านเลย
ยังไม่พร้อม
สิบสี่คิวแล้วทุกคนวู้ฮู้ ตึงครับตึงครับเกมนี้บอกเลยว่าตึงฮะ
พี่เล่นอยู่บนเอาเลยเอากลางเลยพี่
ตึงจัดตึงจัด
อย่าอย่าให้คลิปตายนะ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อ
สวยครับ
Your team has destroyed a
ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกครับไม่ต้องแยก
คือให้ให้ให้มันเกาะหัวใครก็ได้แต่อย่าให้เกาะหัวพี่เออสวยเออตัวนี้ก็ได้
แล้วสวยตายสอง
ไปไหนไอ้เหี้ยตำนานฮายาบอกเลยเกมนี้โอ้แม่งเอ้ย เออสวย
หมดจบพี่จบ
โอ้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวนาตยาตัวเดียว
เฮ้ยน่าจะน่าตัวเดียวน่าน่าแต่ไอ้เชี่ยพูดไม่ถูกแล้วตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลิ้นพันแล้วลิ้นพันแล้ว
เหี้ยลิ้นพันละตอนนี้
เอ้ยจะตาย สวยพี่สอง สวย เออนั่นแหละ
เหี้ยโคตรเอา
Legendary.
ไอ้
สิบเจ็ด
ทุกคน
โหดเกิน
อะไรจะสุดขนาดนี้
ยังเอา
ในสนามรบ
เฮ้ย ฮายาผมสุดจัด
หากเจ้าพลาดก็คือตาย
ต้องเอาแล้วครับ
โคตรเอา
<laughs> วิ่ง
Victory!
ก็คือตาย
ปกติพี่เล่นฮายา มันไม่เกิดขนาดนี้นะ